อ๋อได้ใช่อ๋อ what they doing here?
This way, this way.
You sure, bro?
Yes, I.
Oh yeah. You think can we take the car? สวัสดีครับทุกคนก็ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปถ้ำห้วยหกนะครับอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ที่เริ่มถ่ายตอนนี้เพราะว่าทางเข้าค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงครับ ก็จะได้ถ่ายให้ทุกคนดูด้วยว่า ทางเข้าค่อนข้างยากนิดนึงนะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นชาวบ้านเขา ยังซักผ้ากับน้ำธรรมชาติอยู่นะครับ โอ้ที่นี่วิถีชีวิตเขาแบบธรรมชาติมากนะ ผมไม่แน่ใจว่ารถเราจะเข้าได้ถึงแค่ไหนนะ นี่ทางเข้า ก็เดี๋ยวจะลองเข้าได้เท่าที่เข้านะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวิวข้างทางนะครับ คิดว่าตอนนี้ยังเข้าได้อีกนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทางมันยากกว่านี้ผมจะ ไม่เข้าแล้วนะครับ ก็ที่มาถ้ำนี้เพราะว่าสัก 3-4 เดือนที่แล้วผมมาเที่ยวอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่แล้วผม โพสต์คลิปใน TikTok แล้วที่คลิปผมคนดูเยอะมาก แล้วก็มีชาวบ้านท้องถิ่นเขาแนะนำให้มานะครับ เขาบอกว่าที่นี่สวยมาก แล้วผมได้ลองดูในรูปภาพนิดนึงแล้วนะ ก็สวยจริงนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครทำรีวิวเส้นทางนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะขนาดนี้นะครับ อู้อู้อู้ นี่ครับทุกคน <laughs> ถนน
You.
ก็มีชาวบ้านท้องถิ่นเขาแนะนำเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกิน 20 นะ ผมก็เลยอยากจะมาดูให้เห็นกับตา ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อน นี่นะครับทุกคนเมื่อกี้ หลังจากที่ ผมคิดว่าถนนจะดีแบบยาวๆเลยนะ ก็ดีได้นิดเดียว <laughs> แต่ว่าบรรยากาศสวยมากนะ เดี๋ยว
Oh shit.
คือต้องขับช้าๆ ไม่ให้ช่วงล่างมันไปขูดกับถนนนะครับ แต่ใดๆคือบรรยากาศสวยมาก ในท่ามกลางภูเขานะทุกคนสวยมากเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าทริปนี้เป็นทริปต่อเนื่องนะครับ คือเราลงจากพระพุทธบาทดอยตะเมาะหรือว่าพระเจดีย์ชินเกษามา แล้วก็มาที่นี่ต่อเลยนะครับ จริงๆถ้าเป็นคนธรรมดาก็คือขึ้นไปเจดีย์แล้วก็ลงมาแรงหมดเลยจริงๆ แต่ปกติเพียวก็ออกกำลังกายนะ แต่ก็ยังสภาพอย่างที่เห็นนะครับผม แต่ ไม่พอครับ มากับผมมันต้องเถื่อนกว่านั้น นี่นะครับพอเข้ามาได้นิดนึงก็ถนนก็จะเหลือแค่นี้นะครับเป็น โอ้ เป็นไม่สามารถสวนกันได้นะ นี่ถ้ามีรถออกมาเราจะทำไงครับเนี่ย โอ้โห
Bismillah.
หญ้าสูงมาก เดี๋ยวผมจะลองประเมินดูนะครับว่า ถ้ามันไม่ไหวจริงๆผมก็จะ กลับนะผมจะไม่ฝืนนะครับสงสารรถ ประวัติคร่าวๆของถ้ำห้วยหกนะครับ ถ้ำห้วยหกตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 บ้านแม่บวนเหนือตำบลปงทุ่งเป็นถ้ำหินปูนที่มีหินงอกหินย้อยที่มีความเป็นธรรมชาติสวยงามและก็ไม่แพ้ถ้ำใดๆในถ้ำมีบ่อน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติข้างในเป็นห้องโถงแบ่งตามธรรมชาติระยะทางห่างจากที่ว่าการอำเภอดอยเต่าประมาณ 28 กิโล เดินทางตามถนนสายฮอดแม่ตืน โดยแยกเข้าหมู่บ้านแม่บวนเหนือและเดินเข้าไปทางเท้าอีกประมาณ 150 เมตรถึงปากถ้ำนะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราจอดรถเราจะต้องเดินทางเท้าเข้าไปอีก 150 เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ไม่ไกลนะแต่ว่า ทางที่ขับรถเข้ามานี่ก็ ผมคิดว่ารถเก๋งไม่ควรเข้ามานะแต่ว่าเราถลำเข้ามาแล้วนะ โอเคก็
Okay.
โอ้โห นี่คือสภาพทางเข้านะทุกคนถ้ามีคนบอกว่าถนนดีคืออย่าเชื่อนะ ดูเลย เอา too late ใช่ไหม
Really?
ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ตอนนี้เป็นคลิปที่แบบ น่าจะรีวิวถนนมากกว่ารีวิวถ้ำนะ ถ้ำไปไกลไหมครับ อ่ะ อ๋อถ้ำมีที่ศาลา อ๋อ ถ้ำที่ศาลาจอดรถตรงนั้นแล้วขึ้นได้นี่ใช่ไหมครับ ครับผม อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ อันนี้ไม่ได้เนาะ โอ้โห โอเค We pass no
Really?
it's on the side there and that one
Oh. Oh.
cannot go. นี้ผมเจอชาวบ้านพอดีนะโชคดีชาวบ้านเขาบอกว่าทางเข้าถ้ำอยู่ตรงป้ายสีน้ำเงินใหญ่ๆที่เราอ่านเมื่อกี้นะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยรถเก๋งเข้าไม่ได้แล้ว โอ้โชคดีมากนะที่เจอชาวบ้านนะถ้าไม่เจอก็คือแบบ ผมก็จะไปต่อเรื่อยๆเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงตรงป้ายน้ำเงินที่ถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เป็นประวัติถ้ำห้วยหกมีนะครับ ก็จะอยู่ตรงนู้นนะ ห่างจากที่นี่ประมาณ100 เมตร เพราะว่าที่นู่นจอดรถไม่ได้ แล้วก็ผมจอดรถไว้ที่นี่นะ
Oh, no.
Let's go.
Okay, let's go.
ความคิดแรกของผมนะครับที่มาถ้ำห้วยหกก็คือ ที่ตั้งใจว่าจะมานะ เพราะว่าหนึ่งก็คือชาวบ้านท้องถิ่น ชาวอำเภอดอยเต่าเขาคอมเมนต์กันเยอะเกิน 20-30 คนนะ แล้วก็สองผมได้ลองไปสอบถามหลวงพี่แล้วหลวงพี่ก็บอกว่าถ้ำที่เนี่ยสวยมากแล้วก็ถนนดี ถนนดีรถเข้าถึงแล้วก็ถ้ำสวย ผมก็เลยมา แต่ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า
ကျွန်တော်အဲ့
มันจะสวยจริงหรือเปล่า เพราะว่าถนนก็ไม่ได้ดีเหมือนที่หลวงพี่ว่านะ แต่ว่าจะโทษหลวงพี่ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะคือเรามาหน้าฝนถนนมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ นี่เลย ชาวอำเภอดอยเต่าก็จะทำอาชีพเป็นเกษตรกร ส่วนมากก็จะเป็นสวนลำไยนะครับ เมื่อกี้เราเจอคุณลุงนะครับที่เราขับเลยไปนะ เขาบอกว่าทางขึ้นอยู่ตรงศาลานะทุกคน แล้วทุกคนดูเนี่ย คือมองยังไงก็หาไม่เจอทางขึ้นนะ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องยกเลิก แล้วก็จบคลิปนี้ เพราะว่าคือผมมองขึ้นไปยังไงก็หาไม่เจอทางขึ้นนะ
ไปเพื่อนอย่าเสี่ยงเลย
Yeah, no one come and cannot see any pathway. หรือว่าจะเป็นทางนี้ แต่ว่าต่อให้เป็นทางเนี้ย ถ้าทางแบบนี้ไม่ขึ้นแน่นอน เพราะว่ายังแสบขาจากคลิปที่แล้วไม่หายเลยครับ เป็นถ้ำลับอะนะ คือตอนเนี้ยแบบแผลยังเต็มขาอยู่เลย แสบมาก เนี่ยตรงนี้ก็มีได้เลือดด้วย แสบแสบมาก Go. You want to go?
Go back.
Yeah, go back. ไปต่อ ไม่ไปเนาะ
เออไม่ไปแล้วเพื่อนอันตราย คือทางไม่แน่นอนไม่ชัดเจน
ไม่ใช่ว่าทางไม่ชัดเจนนะครับ ไม่มีทางขึ้นเลย
เออ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือทางน้ำลงหรือเปล่า
ผมคิดว่าน่าจะใช่ทางนี้นะทุกคน แต่ว่ามันแบบนี้มันไปไม่ได้อะ
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวทางมาถ้ำห้วยหกนะครับ ถ้ามีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวผมจะลองสอบถามชาวบ้านแล้วก็อาจจะติดต่อคนที่เขาพอมีเวลาพาเรามาได้นะ แต่ว่าผมจะย้ายไปอยู่กรุงเทพแล้วนะ ผมก็อาจจะ ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกนาน เพราะว่า ประเทศไทยยังมีที่สวยๆให้ผมได้ไปหลายที่นะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าหลังจากเนี้ยผมจะ ไม่ทำอะไรแบบนี้ละที่แบบ วัดลับถ้ำลับอะไรเงี้ย ผมจะไปแค่ที่ที่มัน สวยแล้วก็มีรีวิวชัดเจนนะ ทุกคนดูนี่ดิ ดูทางขึ้นเนี้ย มันขึ้นไม่ได้จริงนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยมันได้แค่นี้จริงๆ ก็คือตามป้ายบอกว่าต้องเดินขึ้นไปประมาณ150เมตร แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมคิดว่าขาผมเนี่ยไปก่อนนะ ขาลายขาแบบ แสบ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง search ภาพใน อินเทอร์เน็ตใน Google แล้วก็จะติดเครดิตไว้ให้เป็นภาพที่คนอื่นถ่ายไว้นะ เพราะว่าทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนอยากจะเห็นแล้วก็อยากจะดูนะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้พาทุกคนขึ้นไปให้ถึง เพราะว่าก็เหมือนที่เห็นนะ ผมไม่เสี่ยงดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปลำพูนต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าบาดเจ็บเป็นอะไรขึ้นมาจะทริปของเราครั้งนี้มันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ผิดหวังครับวันนี้หนึ่งคือทำให้ทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ผิดหวังสองผมเองก็ผิดหวังนะ เพราะว่ามันเริ่มแต่ถนนละแล้วก็พอเจอทางขึ้นนี้อีก มัน ไม่ไหวจริง โอเคครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ติดตามดูนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนต่อ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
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 โอเค ขอโทษที่ไม่ได้พาทุกคนขึ้นไปให้ถึงนะครับ เพราะว่า ทางไม่ดีเนาะ
ครับ
โอเค
อยากจะขึ้นมากเลยครับ
อะไรนะแล้ว
ไม่มีอะไร
<laughs> โอเคทุกคนไปเจอกันใหม่ไปจริงแล้วบ๊ายบาย <laughs> โอ้เห็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน วิ่งแล้ววิ่งแล้ว Oh shit, I saw something. I saw something. Let's unlock the car.
อ่ะ